รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ลุกแล้วรวยวันนี้ขอปลุกพลังฮึดให้คุณผู้ชมจากคู่สามีภรรยา คุณแจ็คกี้และคุณนก ผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากกว่า 30 อาชีพ ก่อนจะประสบความสำเร็จด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมจนกลายเป็นนักธุรกิจร้อยล้าน และเขาทั้งสองคนจะมาร่วมแบ่งปันความสำเร็จที่ทำให้วันนี้พวกเขาลุกแล้วรวย
คุณผู้ชมฮะลุกแล้วรวยวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่ารายการของเรานะครับได้รับเกียรติจากคู่รักคู่หนึ่งนะฮะจะเรียกว่าคู่บุญ
ค่ะ ใช่
คู่บารมี คู่สร้างก็ได้นะครับเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนนะฮะบอกเลยว่าฝ่ายชายเนี่ยโอ้โห
ใช่ อืม
ลำบากลำบนมากชีวิตตอนวัยเด็ก
เป็นเด็กกำพร้ามา
ฝ่ายหญิงเนี่ยนะครับก็ลำบากไม่น้อยกว่ากัน
ใช
นะครับแต่สุดท้ายมาเจอกัน
่
แล้วก็ร่วมสร้างธุรกิจขึ้นมานะฮะชื่อว่า
อืม
Ketsara บ้านอมตะสมุนไพร
ใช
24 นะครั่บเอาละฮะอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะฮะพี่แจ็คสรัญญพงษ์และคุณนกเกษราพัฒน์สวัสดีครับ
คุณแจ็คสรัญญพงศ์
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ะ
ผมขออนุญาตเริ่มต้นที่พี่แจ็คนะ
ครับผม
ขออนุญาตเริ่มต้นทีละคนดีกว่า
เออ
นะครับเพราะว่าต้องถามถึงที่มาที่ไปก่อนที่จะเจอกัน
ครับ
พี่แจ็คนี่ตอนชีวิตวัยเด็กเห็นบอกเป็นเด็กกำพร้า
ใช่ฮะ เด็กกำพร้าเลยครับกำพร้าทั้งพ่อทั้งแม่เลย
โทษนะคุณพ่อคุณแม่ทิ้ง
น่าจะเรียกอย่างนั้นได้เลยนะเพราะว่าตอนที่ผมเกิดมาเนี่ยคือพ่อเนี่ยจะเจ้าชู้
อ่
ค่ะ
นะครับพอพ่อเจ้าชู้เนี่ยแม่เขาก็เหมือนกับเป็นคนมีหน้ามีตาที่ในสังคม
า
อืม
นะครับเป็นหลานกำนันอะไรฮะตระ
อ่า
กูลแม่ค่อนข้างจะใหญ่นะฮะ
ครับ
อืม
เขาก็เหมือนรับไม่ได้ก็เลยเอาผมเนี่ยมาฝากไว้กับโรงเรียนชื่อโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนสหชื่อโรงเรียนพุทธบุตรอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
หมายความว่าจริงๆเราก็รู้ว่าพ่อแม่เราคือใคร
รู้ครับ
อ๋อเหรอแล้วโทษนะฮะตอนที่มาฝากปุ๊บเคยมาเยี่ยมบ้างไหม
เคยมาอยู่ฮะแต่ว่ามาฝากไว้ตั้งแต่ผมยังเดินไม่ได้เลยนะ
โอ
ผม้ ผมจำความได้เนี่ยคือเกิดมาโตมาเนี่ยก็เจอแม่ชี
อืม
แม่ชีเวลาพอเวลาแม่มาหาเนี่ยเขาจะบอกผมเลยว่าเนี่ยนั่นคือแม่นะ
อ๋อ
ซึ่งเรารับไม่ได้นะเขาเคยมารับเราไปอยู่กับเขาเนี่ย
ค่ะ
เราร้องไห้ฮะเสีย
อืม
อา
คือรู้สึกว่าแม่ชีเนี่ยคือแม่
ค่ะ
ร้องไห้ว่ามาเอาเราไปทำไม
เออ
เออ
นะร้องไห้เกาะไอ้ประตูรถไฟอ่ะ
คือเราผูกพันกับแม่ชีไปแล้วอะนะ
ใช่ครับประมาณนั้นนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาเลี้ยงไม่ได้เพราะว่าเด็กไม่อยู่กับเขาเขาว่างั้นนะ
ค่ะ
ฮะ
อืม
ก็คือเขาก็เลยมาส่งคืนแม่ชีเหมือนเดิม
คือเอาง่ายๆชีวิตตอนวัยเด็กพี่แจ็คนี่คือกินข้าววัดอะว่างี้ได้ไหม
ใช่ครับ
อืมเป็นเด็กวัด
โทษนะเรียนถึงชั้นอะไรอะโทษครับ
ผมเรียนถึงชั้นม.6 ครับ
แม่ชีส่ง
อืม
แม่ชีส่งเสียฮะ
อื
เอาแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่มาส่งเสียไม่อะไรเลยเหรอ
ไม่ครับก็ไม่ติดต่อมาแต่ว่าพ่อเนี่ยเพราะพ่อผมเนี่ยเสียตั้งแต่ผมยังเดินไม่ได้นะรู้สึกน่าจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
นะครับ
เรารู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นปมของเราไหม
จริงๆรู้สึกมากเลยในช่วงวัยเด็กนะเพราะว่าเวลาที่ยกตัวอย่างแล้วกันอย่างวันแม่วันพ่อ
เออ ครับ
ปฐมนิเทศ
ต้องมีกิจกรรมโรงเรียน
ต้องมีกิจกรรมโรงเรียนที่ต้องมีพ่อมีแม่มาเนี่ยผมไม่เคยมีแล้วผมจะแอบแบบเสียใจคนเดียวแต่ว่ามักจะสร้าง ปมด้อยตัวเองนะให้มันปมเด่นด้านอื่นมากลบ
อย่างเช่น
ฮะ
อย่างเช่นทำตัวเกเรบ้างนะครับทำตัวเป็นหัวโจกของเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
นะครับ
ไปในทางที่ไม่ดีแต่ไม่รุนแรงมาก
ไปทางไม่ดี ไม่รุนแรง
เออไม่ได้แบบไปสำมะเลเทเมาติดยงติดยาอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ก็ทำให้ดูเหมือนคนเข้มแข็งนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาทุกครั้งอย่างวันแม่เนี่ยคนอื่นเขากราบแม่
อืม ค่ะ
เราไม่มีแม่ให้กราบ เราก็ไม่กล้าเชิญแม่ชีมานะในสมัยเราเด็กนะฮะเพราะ
อืม
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเราอายอ่ะเพราะแม่คนอื่นเขาเป็นคนธรรมดา
ครับ
จะจนจะรวยไม่สำคัญอ่ะแต่ความรู้สึกผมว่าแม่ผมไม่เหมือนคนอื่นเขาเพราะแม่ผมเป็นแม่ชี
อืม ค่ะ
อืม
แล้วผมก็จะรู้สึกอายมากในสมัยวัยเด็กนะฮะผมรู้สึกงั้นจริงซึ่งเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีนะ
ครับ
ค่ะ
เออ
พอโตมาเนี่ยความคิดนั้นเปลี่ยนหมดทุกอย่าง แต่ตอนเด็กๆรู้สึกอย่างนั้นจริง
อืม
ครับผม
ๆอายมากแล้วขาดหมดทุกสิ่งทุกอย่างคือ
อืม
ความรักประเภทได้กอดกันเหมือนแม่คนอื่นเขานะ
ค่ะ
ทำไม่ได้นะ
อืม
จะจับมือเดินแม่ชีก็ไม่ได้
อ่าถูก
อืม
อย่างตอนเด็กผมจำได้ว่าผมเนี่ยเคยไปเดินแม่ชีเนี่ยเคยพาผมไปไหนสักที่หนึ่งนี่แหละ แล้วผมจับมือแม่แม่ชีสะบัดมือผมออกเลยนะ
เออ
ความรู้สึกเด็กน่ะ
เออเออเออเนาะ
เสียใจมากเลยนะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ว่าทำไมไม่ให้จับมือแต่ว่าแม่ชีเนี่ยเข้าใจผมเข้าใจอารมณ์แม่ชีตอนผมโต
ครับ
ว่าแม่ชีเนี่ยท่านถือพรหมจรรย์มาตั้งแต่ท่านบวชตั้งแต่30ปี
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ
แล้วคราวนี้เวลาเดินต่อหน้าสาธารณชนคนเยอะๆเนี่ย
อืม
มีเด็กจับมือเนี่ย
ไม่ได้ไม่เหมาะสม
ภาพคนมองเขาจะมองว่าอ้าวเป็นแม่ชีมีลูกทำไมทิ้งลูกทิ้งเต้าแบบนี้
ครับ
อื
นะในความรู้สึกที่เรามองว่าเราโต
ม
อืม
แล้วนะฮะแต่ตอนเด็กๆไม่เข้าใจ
นี่
ก็เป็น
เสียใจ
ความรู้สึกของเรา
อย่างนี้ ชีวิตเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กจนถึงม.6 ขออนุญาตข้ามไปที่พี่นก
ใช่ครับ
อ่
ค่ะ
พี่นกชีวิตวัยเด็กเป็นไงชีวิต
า
โอ้โฮ ลำบากมากเลยค่ะ
พ่อแม่
ค่ะ
พ่อแม่นี่เรียกว่าเร่ พาเร่ตลอดอะค่ะ เป็นแม่ค้าเร่ตลอด
ขายอะไรฮะ
ขายอะไรบ้างคะ
ทุกอย่างค่ะ ก่อสร้างก็ทำ ขาย ตลาดนัดก็ทำ รถเร่ตามหมู่บ้านน่ะค่ะ ขายแฟ้บ ขายสบู่ ทำทุกอย่างค่ะ
พี่น้องเยอะไหม
อืม
มีพี่น้อง 2 คนค่ะ
พื้นเพอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
อ๋อ
จังหวัดสระบุรีค่ะ แต่ว่าก็ไปโตที่เพชรบูรณ์ค่ะ
อืม
ครับผม
อืม
ค่ะ
ก็ชีวิตลำบากอะเนาะ
ลำบาก พ่อแม่พาเร่ร่อนตลอดค่ะ
ลำบากลำบนไปเรื่อยๆ โทษฮะได้เรียนถึงชั้นไหน
อืม
แค่มัธยม 3 ค่ะ
โอ้โหนี่ใกล้ๆกันเลย
อืม
ใกล้ๆกัน
พอๆกันเลย
ใช่
ค่ะ
นะฮะสุดท้ายครับผม
แล้วมาเจอกันได้ยังไง
คือผมทำธุรกิจเกี่ยวกับปุ๋ยฮะ มาขายปุ๋ย นะครับก็คือ
ขายปุ๋ยเลยเหรอพอจบม.6 ปุ๊บขายปุ๋ยเลย
ไม่ใช่ฮะจริงๆผมทำอาชีพมาเยอะเป็นลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยวนะทำงานโรงแรมนะครับตำแหน่งใหญ่นะแคชชวลทำทุกอย่างเลย
ทำอะไรมาก่อน
<laughs> นะ
Generation B
ตั้งแต่เสิร์ฟอาหารเช็ดจานเช็ดช้อนนะทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
เออเออเออ
เลยนะครับ คือทุกอย่างที่เป็นจับกังทำงานเนี่ยแต่มันอยู่ในห้องแอร์แค่นั้นเอง
เออ ค่ะ
เออ
นะครับแล้วก็เป็นลูกน้องคนทำงานผับทำงานบาร์ นะครับทำมาหลายอาชีพมากเป็น PC เป็นอะไรเยอะแยะ
ทำไมอ่ะในแต่ละอาชีพมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะทำไมเราต้องเปลี่ยนไปเรื่อย
ตอนที่ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับคือไม่ได้เป็นร้านตัวเองนะเป็นลูกจ้างเขา
ๆลูกจ้างเขา
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอยากหาประสบการณ์
อืม
คือเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าช่วงตัวเองเรียนเนี่ยแล้วถ้ามีรายได้เสริมมาเนี่ยเราน่าจะเอาเงินตรงนั้นไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่ได้
เออ
เพราะผมไม่เคยมีเสื้อผ้าที่ได้เป็นเสื้อผ้าจากการซื้อนะผม
อ๋อ
บริจาคทั้งนั้น
ได้จากบริจาคทั้งนั้นเลยเสื้อผ้าผมไม่เป็นเสื้อที่ใส่ลำลองใส่อยู่บ้านใส่เที่ยวก็เป็นการรับบริจาค
อืม
ค่ะ
สังฆทานมาจากหลายๆคนที่เขารู้จักกัน
ครับผม แหม่ผมชอบคำว่าได้รับบริจาคสังฆทานมา
เออ สังฆทาน
ครับ
เออ
แปะมากับพระ
เออแต่
<laughs> จริง
เออ
ไม่ถึงขั้นแบบว่าได้เป็นผ้าผืนๆเนาะ
ๆนะก็คือเป็นเสื้อผ้าที่ใช้แล้วแต่ไม่ถึงกับ
เออ ฮะ
เออ
ขาดนะคือเสื้อผ้าอาจจะมีซีดบ้างมีเก่า
ค่ะ
ครับ
บ้างนะครับประมาณนั้น
อืม
ก็เก็บเงินซื้อของส่วนตัวว่างั้นเถอะ
ใช่
อ่ะ
เออ
คือ
ขายก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วมาขายอะไรต่อนะ
ทำอะไรอีก
พอขายมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวเสร็จเนี่ย
เป็นเด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟก็เป็นโรงแรม
ก็ไม่ดีเหรอไม่ดีเหรอ
ทำผับด้วย
มีปัญหากันเล็กน้อย
เออ
นะครับเพราะว่าเป็นคนแบบประเภทที่ตาขวางอะ
อ่า
อื
นิสัยคือผมเองเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยยอมคนตั้งแต่
ม
อ่า
เด็กแล้วพอไปคราวนี้ไปอยู่ในโรงแรมเนี่ยก็จะมีพวกรุ่นพี่ที่อยู่ก่อนนะครับเขาก็จะชอบใช้อำนาจปากเขาเสียนะพูดถึงเขาจะพูดไม่ค่อยดีเรียกไอ้โทษนะฮะไอ้เฮียอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอีกอย่างหนึ่งเราชอบหาประสบการณ์
อ่า เออ
เออ
นะครับว่าทำงานตรงไหนเนี่ยอย่างใครว่าตรงนั้นมีรายได้ดีตรงนั้นมีรายได้ดีเราก็
อืม
อ๋อประเด็นหลักอยู่ตรงนี้คือเรามองไป
ย้าย ใช่ครับ
เออ
ข้างหน้าตลอด
ใช่ฮะ
ค่ะ
เราต้องการรายได้ที่มันมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
เออ
ก็เลยเปลี่ยนอาชีพไปเรื่อยๆ
เจออะไรที่ได้รายได้มาก
ใช่ฮะ
เออ
ที่สุด
รายได้มากที่สุดนี่ผมเคยขาย เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับราย
ครับ
อืม
ได้อยู่เดือนประมาณ20,000 กว่า
เอาก็ดีนี่
ค่ะ
ครับดีฮะแต่
ตอนนั้นเจอพี่นกยัง
ตอนนั้น
อ่าโอเค
ยังครับผมอย่างที่บอกผมก็เล่ร่อนไปเรื่อยนะ
ครับ
ค่ะ
ไปเป็น PC ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าขายเครื่องซักผ้าขายเครื่องเก้าอี้นวดต่าง
ขายยังไงพี่น็อกดอน็อก
เออ
ๆไม่ขายอยู่ในห้างเลยฮะ
น็อก อ๋อขายในห้าง
ใช่ขายในห้างเลยนะครับ
อืม
แล้วมาเจอกันยังไงสองคน
ก็มาเจอกันเพราะมากินก๋วยเตี๋ยว
มากินก๋วยเตี๋ยวฮะผมมาขายปุ๋ยที่
กินก๋วยเตี๋ยว
เขามาขายปุ๋ยสระบุรี
สระบุรี
อ๋อตอนนั้นมาขายปุ๋ยแล้วนะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะก็มาเจอกัน
เออ อ่ะพอเจอกันปั๊บเป็นไง
ก็
ก็ตามภาษาเขาก็จีบทำธุรกิจตัวหนึ่ง
ไม่ได้ตามภาษา ตอนนั้นเราทำเครือข่ายอยู่
นะ ครับ
อ
คือหน้าเขาจะก่อน
เออื
ม
เขาใช้แป้งพรเราบอกเฮ้ยเดี๋ยวมาใช้กับฉันดีกว่าซื้อเราก็ให้เขาซื้อสินค้าเรา
แล้วเราซื้อไหม
เออ
ซื้อครับ
ซื้อ
มีเงินพันกว่าบาทก็ซื้อ
อ๋อ มันหาได้ทุกวัน
เอา
มันหาได้ทุก
อ
ไว้ก่อนสินค้าไม่สำ
วัน
ืม
คัญประเด็นคือแม่ค้า
อืม
ต้องโชว์หญิงก่อน
เออประเด็นคือ
อืม
ไม่
แม่ค้า
ครับ
จริงๆเขาก็ไม่ได้จีบนกนะคะ
อ้าวเหรอ
เอาไม่จีบเหรอตอนแรก
ไม่ได้จีบ
ครับตอนแรกก็คือผมไปเนี่ยคือ ผมก็เป็นผู้ชายโสดอ่ะผมก็จีบไปทั่วแหละ
เขาเป็นหนุ่ม
สนุกสนานว่างั้นเถอะ
สนุกสนาน
ยังไม่ได้ปิ๊งกัน
ไม่
ยังนะครับ
ไม่ได้จริงจังไม่ได้
ไม่ได้
ใช่
จริงจัง
จริงจัง
เขาไม่ได้อยู่ในสายตานกเลย
โอตายละ
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอสเปคคุณนกเป็นไงตอนนั้น
ก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะคิดแต่ว่า
สเปคอะสเปคตอนนั้นอะ
สเปคตอนนั้นสูงยาวเข่าดี
เขาชอบ
ซึ่งไม่มีเลย
ไม่มีเลยฮะไม่ใช่ผมเลย จริงๆเขาชอบผู้ชายสูงๆนะฮะ
เออ
เออ
ซึ่งต่างกับผมเลยนะ
อ่า
เออแต่หลังจากซื้อแป้งเขาไปแล้วยังไงต่อ
อ่ะงั้นสุดท้าย เออยังไงกัน
ก็
มันเป็นเรื่องผมว่าคารมมากกว่า
มัน เป็นไงเหรอ
แพ้คารม
คารมใคร
คือ
คารมผมนี่แหละ
ว่า เขาเป็นคนชอบศิลปินอารมณ์ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นคนที่ชอบแบบ
ชอบฟังเพลง
ชอบฟังเพลง
เอะอะชวนเข้าคาราโอเกะ
ไม่เข้าคาราโอเกะเลยค่ะใช่
เออ
ก็พาไปเที่ยว
แต่เห็นบอกตอนแรกเลยก็คือพี่นกบอกว่าอะไรที่เราไม่ชอบเนี่ยทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวพี่แจ็คทั้งหมด
ร้องเพลงให้ฟัง
ทั้งหมดเลยค่ะใช่
เออ
ไม่ชอบกินเหล้าหยุดหมดเลยค่ะบุหรี่ทุกอย่างหยุดหมด
ได้ครบเลยนะ
ได้ครบค่ะ
ได้ครบเลย
ดีดีว่างั้นเถอะ
มีดีอย่างเดียวค่ะ
อะไรฮะ
ไม่มีพันธะ
เออโอ้โทษแล้วตอนนั้นคุณนกมีพันธะไหม
ตอนนั้นเราก็เริ่มมีปัญหากับครอบครัวแล้วค่ะก็คือเราก็เหมือนแยกกันอยู่แล้ว
อืม
อ๋อมีครอบครัวแล้วเหรอตอนนั้นตอนที่เจอกัน
มีแล้ว
มีลูกไหมฮะตอนนั้น
อืม
มีค่ะ2 คนค่ะ
อ๋อสองคนด้วย
อื ม
เฮ้ยพี่แจ็คเราลูกผู้ชายคุยกัน
ครับ
ติดมาทั้งสอง
โชคดีฮะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เออ
เอาไม่ต้องเหนื่อย
เอ
นี
เออมีมาแล้วส่อง
อ ไม่เปลืองแรงขยี้
นี่เขามองโลกบวกนะจะบอก
ครับ
เออเอาโอ
ให้
อืม
เคก็แสดงว่าคุยกันจนถูกใจเอาละชีวิตคู่จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะ
จ้ะ
หลังจากเริ่มรักกัน มันก็ยังไม่สบายใช่ไหม
ไม่โอ้โหเหมือนตกนรกเลย
ไม่หรอกครับลำบาก
เจออะไรกันมาบ้างฮะ
ค่ะ
ก็ไปพาเขาไปเนี่ยไปขายปุ๋ยไปยันอีสานไปอะไรต่าง
เล่ตลอดเลยค่ะ
ให้เขาให้เขา
ไปกัดก้อนเกลือกิน
ใช
ให้เขาเลิก
กัน
ๆครั่บ
ให้เขาเลิกขายส้มตำไหม
เลิกค่ะก็เลิกแล้วก็เลิกมาแล้วก็
เหรอบอกเลยเหรอเดี๋ยวแจ็คเลี้ยงเอง
เลิกครับ ก็คือมาอยู่ด้วยกันมาช่วยทำมาหากิน
ไม่มาเลี้ยงช่วยกันทำมาหากิน
แต่เห็นบอกว่ามันไม่ธรรมดาตรงที่ว่าฝั่งพ่อแม่ของพี่นกเนี่ยแอนตี้พี่แจ็ค
ก็แต่ก่อนเขาเป็นกินเหล้าขาวอ่ะแล้วก็ทำตัวแบบว่าเกเรอ่ะ
ต้องบอกว่าขี้ยายังดูดีกว่าผมนะ
ที่ใช
อย่างนั้น่เลยเหรอ
นกเชื่อคำหนึ่งที่เขาพูดบอกว่าผมจะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด
อื้อ
เชื่อประโยคนี้นะ
ใช่
หือ
จำไว้ตลอดนะ
เราใช้ความเชื่อและศรัทธาวัดใจผู้ชายคนนี้แล้วบอกว่าฉันก็มีความสามารถฉันก็มีความเก่งฉันไม่จำเป็นต้องมีคุณก็ได้แต่ในวันหนึ่งเราคิดว่าเราให้โอกาสเขา
เออ
ครับ
ในเมื่อจริงๆแล้วเราผิดหวังจาก ที่เราเคยมีครอบครัวเราก็อยากถามว่าต้องการที่พึ่งไหมมันไม่ได้ต้องการที่พึ่งละแต่ตอนนั้นต้องการคนที่ว่าเป็นผู้นำพาเราไปถึงเป้าหมาย
อืม
อ่ะงั้นเริ่มมาทำอะไรกันฮะ
ก็เริ่มเขาพาเรียกขายปุ๋ยตลอดค่ะไปทุกจังหวัด
ค่ะ เออหน้าสวยๆอย่างนี้ขายปุ๋ยเหรอ
ในภาคอีสาน สมัยก่อนไม่ได้สวยอย่างนี้นะคะ
ขายครับ
อ่
สมัยก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะ
ค
า
สมัยก่อนนี่จะดูอวบๆแล้วก็ถ้าคุณเห็นเนี่ยคุณจะจำไม่ได้หรอกว่าเป็นเขา
รับ ตอนนี้ดูดีขึ้นเพราะสมุนไพรอัดเข้าไปเยอะ
ใช่ค่ะใช่
เอออย่างนั้น
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เออ
จริง
นี่เรื่อง
ทั้งสมุนไพร
เออเออ
จริงค่ะ
ด้วยแล้วก็สุขภาพจิตก็ด้วยนะครับ
เอออ่ะก็ลำบาก
ถ้าสุขภาพจิตดีใช่
ครับก็ลำบากกันไป
ลำบากคือค่ำไหนนอนนั่นนะคะก็
ใช่
มี
พาเร่ร่อน
มีภาพจำไหมตอนที่พาไปลำบากอะที่แบบแอบแวบคิด
โอ้โห
โทษนะไอ้แจ็คแหมพามาทำไมวะอะไรมีไหมมีไหมมีไหม
พูดง่ายพูดง่ายตอนนั้นไม่คิดอะไรค่ะคิดแต่ว่าเราเชื่อมั่นเขาเพราะเขาเป็นผู้ชายที่ไม่กลัวอะไรเลย
อืม
เออ
เขาพาเราไปเนี่ยเขาไม่เคยกลัวอะไรเลยเขายอมตายเพื่อเราทุกเรื่อง
มันทำให้เรามั่นใจ
เออดีตรงนี้นะ
อืม
ใช่
ผมว่าชีวิตคู่มันดีตรงนี้
แต่ถามหน่อย ถามหน่อยสองคนเนี่ยพากันเล่ขายปุ๋ยมีตังค์ติดตัวในกระเป๋ากี่บาท
ค่ะ 1,000 กว่าบาท
มีไม่เยอะหรอกครับ
มีไม่เยอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนพันกว่าบาทแล้วลูกอีกสอง
ก็คือเดือนวันหาวันต่อวัน
เงินมันหาวันต่อวัน
ค่ะ
การขายปุ๋ยผมเนี่ยเงินหาวันต่อวันไม่เคยวางแผนในอดีตนะฮะ
คอนเซ็ปต์นี้ยังคงอยู่ในชีวิตคุณนะ
ไม่ตอนนี้ถูกโละทิ้งหมดแล้วคอนเซ็ปต์นี้
ค่ะใช่
ก่อนหน้านี้นะ
ก่อนหน้านี้มีให้ความคิดคือยังไม่โตพอ
<laughs>
อืม
ความคิดยังไม่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ แต่พอผมทำงานหนักๆมาเนี่ยผ่านไปสักอยู่ด้วยกันสัก2 ปีเนี่ยผมเริ่มคิดแล้ว
ฮะ
ว่าผมอายุเริ่มมากขึ้น
เออ
อืม
แล้วเราจะต้องเหนื่อยอย่างนี้ตลอดเหรอ
เออ
เราจะต้องใช้ความเสี่ยงว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้พอเราใช้ตังค์หมดพรุ่งนี้ไปหาใหม่
ครับ
เราจะต้องเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตไหม
อืม
พอความคิดนี้เกิดขึ้นในใจปุ๊บเนี่ยมันก็เลยฉุกคิดว่า ท้อไปพักนึงนะ ผมท้อการขายปุ๋ยพักหนึ่ง
อืม
หมดเหมือนหมดกำลังใจเหมือนคุณหมดกำลังหรือเป้าหมายความศรัทธาคุณมันเริ่มหายไป
เออ ได้คุยกับพี่นกไหม
ไอ้เรื่องตรงนี้นะเขาไม่เคยรู้หรอกว่าความศรัทธาผมมันหาย
เออ
ความศรัทธาเนี่ยคือเมื่อคุณศรัทธากับธุรกิจอะไรแล้วเนี่ยคุณเชื่อมั่นว่ามันจะพาชีวิตคุณดีได้
อืม
แล้วคุณทำไปทำมาแล้วคุณมีเท่าเดิมนึกออกไหมฮะ
อืม
มีเท่าเดิมเหมือนผ่านไป1 ปีคุณไม่มีอะไรมากขึ้นกว่าเดิม
ไม่ดีขึ้นด้วยซ้ำ
ไม่มีดีขึ้นกว่าเดิมคือเงินแม้แต่จะเก็บเนี่ยก็มีแค่เล็กๆน้อยๆนั่นเองก็แค่หลักหมื่น
อืม เออ
เห็นบอกมีอยู่วันหนึ่งไม่มีตังค์เหลือสักบาท
ค่ะใช่ค่ะเล่ขาย
ทำอะไรกัน
ก็ขายปุ๋ยนี่ค่ะเล่ขายโทรศัพท์มือถือ
จะเอาโทรศัพท์มือถือที่มีอยู่เพียงเครื่องเดียว
ค่ะ เครื่องเดียวในที่เป็น
เครื่องเดียว
โทรศัพท์มือถือคือส่วนตัว
ทรัพย์สมบัติ
ส่วนตัว
ใช่ไหม
ใช่ที่มันจะต้องทำมาหากินไปขาย
จะไปขายเพื่อที่จะเอาเงินนะมาเติมน้ำมันรถและเอาวิ่งทำงานต่อ
วิ่งต่อ
โอ้โห
พอเราจะตัดสินใจขายเนี่ยเขาบอกซื้อ500
ฮะ
500
เฮ้ยอย่างนั้นต้องมี5-6 พัน
ไม่ใช่ฮะ 500ครับ500
500เหรอ 13,000เนี่ยเหรอ
มันผ่านมาเป็นปีแล้วมันมีรุ่น generation ใหม่เกิดขึ้นมาเยอะ
บ้าเปล่า
ก็
ไม่พอเติมน้ำมันเลยอ่ะ
ไม่พอฮะแต่ว่าในสมัยนั้นนะ500 บาทเนี่ยเติมน้ำมันเต็มถังนะ
อ๋อ
น้ำมันลิตรละ18 บาทนั่นเอง
ก็ต้องเอาไว้ก่อนเหรอ
เออ
ไม่ขายครับ
อ๋อ
ตัดสินใจไม่ขาย
ไม่ขาย ไม่ขาย
เออเออ
นะครับก็เลยออกมาสู้กัน2
แสดง
คนอีกรอบหนึ่งบอกเอาไม่เป็นไรตายเป็นตาย
อืม
คุณรู้ไหมคำว่าตายเป็นตายความหมายผมคือไม่มีอะไรที่ผมต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว
อืม
ถ้าหยุด
คือตายจริงแล้วล่ะ
ตายสิ
<laughs> ถ้าอยู่ใน
คือชีวิตถ้าถอยหลังนี่คือตก
ชีวิตถ้าอยู่ในคือตายล่ะ
ใช่
เหวเลย
ถ้าหยุดก็คือตกเหวเลยผมก็เลยขับรถออกไป <coughs> โทษที คุยไม่ได้จะร้องไห้
จะร้องไห้มัน
ครับ มันเป็นความรู้สึกที่แย่นะในตอนนั้นนะฮะ
อืม มันเกิดอะไรขึ้นพี่
คือ ถ้าคุณ หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะ
ไม่อยากจะเล่าเลยเล่า
คุณต้องใช้พลังสุดท้ายนะในการก้าวต่อไปเพื่อที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือขายของให้ได้เนี่ยคุณจะทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมี
อืมเฮือกสุดท้ายได้ไหม
เฮือกสุดท้ายเพราะคุณต้องบอกตัวเองเสมอว่าคุณจะไม่แพ้มัน คุณจะต้องทำมันให้ได้แล้วคุณทุ่มมันจนสุดตัวถ้าคุณเคยทำแบบนี้นะ
อืม
ผมรับรองคุณทำที่ไหนก็สำเร็จ
เฮือกสุดท้ายของพี่แจ็คคืออะไร
เข้าไปคุยกับนายทุน ผมโชคดีมากนายทุนคนนี้นะเขาออกทุนปุ๋ยให้
ฮะ
ผมคุยตกลงกับเขาเลยว่าโอเคผมมีปุ๋ยที่ดีเขาบอกว่า ฉันก็ไม่รู้นะฉันเองแล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่เขาจะเอาอะไรผมก็เลยคุยกับเขาว่าถ้าอย่างนั้นผมขอไปคุยลูกค้าได้ไหม
อืม
ถ้าลูกค้าเอาปุ๋ยผมแม่จ่ายตังค์ส่วนนี้ได้ไหมเขาชื่อแม่นะฮะผมขอเรียกชื่อแล้วกันแม่อำนวยนะครับเขาก็เลยบอกได้ผมก็เลยวิ่งเข้าไปหาลูกค้าเขาอีกรอบหนึ่งโดยคราวนี้มาแบบมีความมั่นใจมากขึ้นเพราะมีนายทุนแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เลยปรากฏว่าทะลุทะลวงขายได้เป็นพันกระสอบเลย
โอ
โอ
เข้าไปขายทุก้บ้านเลยนะฮะ
้ ค่ะ
โชคดีมากนะ
ขายทุกบ้านรอดตายฮะ
มีทุนตอน
อืม
มีทุน
นั้น สู้กันมานะคะ3
เออ
ปี
3 ปีนี้พิสูจน์ตัวเอง
เออ
3 ปีพาเขาเข้าบ้าน
กัน
โอ้โห
โอ้โหกว่าจะพาเข้าบ้านได้
ให้พ่อใช่ ไปที่บ้านเขาต้องนอนบนรถกับ
ต้องแอบ
นอนแคปแอบตลอดแล้วสตาร์ทรถไว้
ก็คือว่า รถเนี่ยให้นกเนี่ยคนขับเข้าไปเพราะนกเขาอยากเข้าไปหาแม่
ครับ
อย่าไปหาคิดถึงครอบครัว
เขาอยากไปหาพ่อเขาแล้วก็ลูก
อืม
ผมต้องไปนอนซ่อนอยู่ตรงแคปอะ
พี่รู้สึกยังไงอ่ะ
ก็อยากเข้านะแต่ว่าเราต้องหยั่งอารมณ์เขาก่อนว่าครอบครัวเขาจะรับเราได้ไหมกับการที่วันนี้เราจะมาอยู่กับเขา
เออ
นะครับเพราะอย่าลืมว่าเขาเพิ่งเลิกกับแฟ
ครับ
นเก่าเข้าไป
ผิดหวังมาด้วย
ใช่แล้วอย่างกับแฟนเก่าเนี่ยเขามีครบทุกอย่าง คนทั้งตำบลตราหน้าผมเลยว่า เป็นคนเหมือนว่ามาเอาทำไมคนไม่มีหัวนอนปลายเท้า ทำไมไม่อดทนทำไมไม่อยู่กับแฟนเก่าทำไมอดทนไม่พอความเจ็บปวดผมเปลี่ยน
เออเออเออ
ทุกสิ่งทุกอย่างให้ผมมีพลังในการทำงาน
อืม
ยิ่งผมโดนดูถูกมากเท่าไหร่ผมยิ่งมีพลังมากกว่าคนธรรมดามหาศาล
เรียกว่าคุณแจ็คและคุณนกเป็นผู้ผ่านประสบการณ์ชีวิตกันอย่างโชกโชนเลยทีเดียวค่ะ แต่ประสบการณ์เหล่านี้กำลังจะพลิกเป็นเม็ดเงินและงอกเงยจนถึงหลักล้าน อดใจรอกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อค่ะ
อ่ะสุดท้ายก็พิสูจน์ตัวเองมาเรื่อยๆนะฮะก็
อืม
มาทำธุรกิจที่แม่อำนวยช่วยเนี่ยนะ
ครับ
ใช่
แล้วเป็นไงฮะธุรกิจนั้นราบรื่นดีไหม
ปุ๋ยอืม
เริ่มดีขึ้นครับแต่ว่า มันมาทำให้ผมฉุกคิดว่าถ้าเกิดว่าเรายังต้องเป็นเซลล์อย่างเงี้ยมันคงต้องเหนื่อยตลอดชีวิต
อืม
ค่ะ
เราจะต้องพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นก็เลยพยายามคิดนะจากเป็นเซลล์ปุ๋ยก็พัฒนาตัวเองเป็น dealer
อืม
อืม
ก็คือจากปกติเนี่ยเราต้องวิ่งขายปุ๋ยเองเนี่ยแล้วก็มีเซลล์เยอะแยะมากมายเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะครับคราวนี้ผมเริ่มเปลี่ยนใหม่นะครับทำยังไงให้พวกเซลล์พวกนี้เป็นเจ้าของไปเลยดีกว่าไหม
เออดี
ให้เขาเป็นแบบเราไปเลยดีกว่าไหม
อืม
แล้วเราก็อยู่เฉยๆแล้วก็แค่รับผลปันผลจากโรงงานก็พอ
ครับ
อ่า
ผมก็เลยตัดสินใจคุยกับทางเจ้าของโรงงานปุ๋ย
อืม
ว่าเอาอย่างนี้ไหมผมจะขอ ดิวหาลูกค้ามาให้
ครับ
แล้วผมขอแค่เปอร์เซ็นต์จากทางโรงงานเป็นส่วนกำไร
ขอสร้างระบบใหม่ใช่ไหมอืม
ขอสร้างระบบใหม่
อืม
โรงงานทางเสี่ยเคนะฮะก็ยินดี
อืม
นะครับ พอยินดีปุ๊บผมก็เริ่มหาลูกค้าได้ลูกค้าเจ้าใหญ่ๆได้ลูกค้าที่ว่าเป็นนายทุนเยอะๆ
ค่ะ
ครับ
เข้ามารวมถึงรายเล็กรายน้อยได้เข้ามาเยอะแยะหมดเลย
อืม
อืม
ซึ่งในปีแรกนะผมได้เงินปันผลจากตรงนั้นนะมาหลายล้านเลย
อืม
เออ
หลายล้านเลยฮะ
ชีวิตดีขึ้นแบบ
โอ้โห
เปลี่ยนไปเลยฮะเริ่มเปลี่ยนไป
มากเลย
ค่ะ
แต่เนื่องด้วยว่า ทุกธุรกิจมันก็อย่างว่าแหละครับมีภาวะเศรษฐกิจมาเกี่ยว
ครับ
ค่ะ
มีได้มากได้น้อยนะครับเคยได้มากสูงสุดก็คือปีละ4 ล้าน
ครับ
อืม
นะครับได้น้อยๆก็อาจจะเหลือแค่ล้านกว่าหรืออาจจะแค่800,000 มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันยังไม่มั่นคงพอ
ครับ เออจริง
อืม
ต้องหารายได้เสริมเพราะตอนนั้นนะคือผมไม่ต้องเหนื่อยแล้ว
ค่ะ
นะครับเริ่มหาคนเข้านี่คือไม่เหนื่อยแล้วนะเพราะว่าเวลาเขาสั่งของอะไรก็สั่งกับโรงงาน
ครับ มันเข้าระบบมาแล้วนี่อืม
โรงงานใช่เข้าระบบโรงงานก็คือปันผลกำไรของเขาส่งมาเข้าบัญชีเรา
ครับ
นะครับผมก็เลยเริ่มหาอาชีพเสริมทำนะครับอาชีพเสริมก็คือผมไปลองนั้นทำดิน
ก็สุขสบายอยู่ไปคุกดินทำไม
ไม่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะให้เขาทำแล้วนกเองก็ไปทำอาหารเครือข่ายอีกบริษัทหนึ่ง
เอาเหรอ
อืม
ครับ
เอา
สร้าง
สองสามีภรรยา
เออไปกัน
ไม่หยุดค่ะไม่หยุด
ไม่ปล่อยให้เวลาว่างมัน
ไม่
ครับ
เออ
ทิ้งไปเลย
ทุกอย่างเพื่อลูกด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
เออ
อืม
เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่ออนาคตที่ดีนะครับ
มาขายดินอนุไปทำเครือข่าย
ค่ะ
ใช่
อ้าวแล้วเป็นยังไงสองอาชีพนี้
เออ
ธุรกิจของเขารุ่ง
ค่ะ
ลุง
ธุรกิจผมนี่เหนื่อยมาก
เอออยู่กับ
ได้น้อย
เรียกอยู่กับดินคุกดินแล้วเรียกว่าขาดทุน
ดินคุกดิน อ้าว
อ้าว
เอาจากขึ้นมันจะขึ้นไปมันขาดทุนอีก
เอาก็อยู่ดีๆอยู่แล้ว
ใช่
มันขาดทุนก็เพราะว่ามีออเดอร์มาเยอะแต่ไม่มีกำลังใน
เออ
ไม่มีกำลัง
การผลิต
โอ้โห
ลูกน้องผลิตไม่ทัน
หลายๆคนพลาดตรงนี้นะ
ใช่ใช่
ครับ
พลาดตรงนี้จริง
คุยกันยังไงเอาของคุณนกมาดามตรงส่วนที่ขาดทุนหรือว่ายังไงคะ
มีส่วนนี้ของเขาเขามาดามด้วย
ครับ
อืม
นะครับแต่ว่าพอธุรกิจของเขาเริ่มดีนะครับคือเขาทำเริ่มดีเนี่ยผมก็เลยเริ่มเข้าไปช่วยเขามองดูธุรกิจ
อืม
นะว่าโอเคถ้าเกิดทำแบบนี้ทำยังไงได้เงินเพราะส่วนมากเรื่องการวางแผนเนี่ยผมจะวางแผน
อืม ค่ะ
นะครับลองมาช่วยเขาทำตลาดทำขายด้วยนะตอนนั้นขายง่ายครับขายทางสื่อวิทยุมันไม่ค่อยเหนื่อย
เออ ค่ะ
เออ
เออ
เชื่อไหมขายของทางสื่อวิทยุเนี่ยมันสนุกนะครับคุณมีมือถือเครื่องหนึ่งคุณจะนั่งเฝ้ามันทั้งวันว่าเมื่อไหร่มันจะมีคนโทรมา
ค่ะ
อืม
นะแย่งกันรับนะครั้งแรกเนี่ยมันตื่นเต้นนะว่าจะขายของได้เนี่ย
เออ
ฮะ
แต่ก่อนคุยเหนื่อยแทบตายโทรศัพท์กลิ้งเดียวนะถ้าคุณรับขายของได้คุณได้กำไร500
โอ
โอ้กำไรสูงอ้ยู่นะ
นะต่อชุดนะ
เออเออเออ
500 เพราะราคาก็ไม่แพง
เออ
แล้วมันก็ดูดีทำไมมันไม่หยุดอยู่แค่นี้ล่ะ
มันไม่หยุดที่ว่า สินค้ามันโดนก๊อปอะสิคะ
อะฮะ
สินค้าของบริษัทเขาโดนก๊อป
บริษัทเขาโดนก๊อป
ของบริษัทเครือข่ายที่เราทำอยู่
ใช่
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 แล้วมันมีผลอะไรกับพี่อ่ะ
มีผลนะสิเพราะว่าการตัดราคาเกิดขึ้นไง
อืม
เรามีต้นทุนที่สูงไงคะเพราะว่าเราไปลงสื่อค่าใช้จ่ายเราสูง
ฮะ
พูดง่ายๆคุณก็แบบแหวกหญ้าให้หมาเดินอ่ะก็จะ
อ๋อ คือหมายความว่าสุดท้าย
ประมาณนั้นอ่ะ
เราโฆษณา
ไอตัวเจ้าของธุรกิจก็ตาย
อ่
ใช่ใช่
เอง
านั่นแหละ
คนอื่นเอาไปกินอ่ะ
ใช่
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 พี่นกก็โดนไปด้วย
โดนไปด้วย
อ่ะ
หางเละไม่ได้เงิน
ค่ะ อ่ะไม่ได้เงินทำให้ก็เจ๊งเลย
เอาคราวนี้ก็เจ๊งกันมาอีกอะสิ
ใช่
ครับแต่ว่าได้กำไรมาเยอะแล้ว
ได้กำไรมาเยอะ
ตอนนั้นได้มา4
เออ
อ๋อ
ล้าน
อ่ะแต่คราวนี้มันเจ๊งแล้วกับต้นทุนที่มีเงินอยู่4
ค่ะ
ล้านเอาไปทำอะไรต่ออ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปลองทำกับธุรกิจอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วปรากฏว่าระบบดีมาก
อืมอืม
ระบบดี
ระบบดีจริงๆคือเราไป
สินค้าก็ดี
เออเหรอ
สินค้าดีระบบดีนะฮะแต่คนจ่ายเงินในระบบมันไม่จ่ายจริง
อ้าว
เป็นอย่างนี้ นะครับปรากฏว่าทำให้
ใช้คำว่าโกงได้ไหมเนี่ย
ใช้ได้ครับ
ได้เลยค่ะ
โอ
โดนกันเป็น้ร้อยคนฮะไม่ใช่โดนแค่ผมคนเดียว
โอ้โห
เราโดนไปหนักไหม
อืมหนัก
หนักครับหลักล้านครับ
อ๋อแล้วเราทำไงอ่ะ
พี่ผมโดนไป3 ล้าน
ทำไงอ่ะ
ก็ทำใจฮะมันทำให้เราเกิดโอกาสใหม่
นี่ไง
อืม
คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมองโลกในแง่ลบเราก็โอเคเอางั้นไปรู้จักกับพี่คนหนึ่ง
ครับ
ก็ไปลองทำอีกบริษัทหนึ่งดีไหม
อืม
อืม
พอไปลองทำอีกบริษัทหนึ่งเป็นเหมือนกันอีก
มีคำว่าแต่แต่อะไร
โดนโกงฮะ
โดนโกงอีกแล้ว
โดนทุกที่เลย
เออ
เอางี้ทำเองเลยไหม
เออก็อย่างนั้นแหละ
เออ
เออนี่ไง
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราทำไปอย่างเงี้ยทำระบบเนี่ยระบบเราก็รู้อยู่แล้วมันเป็นยังไง
เออ
ถ้าระบบมันจ่ายเงินจริงระบบมันไปได้นะไอ้พวกเนี้ยแล้วทำไมมันต้องโกงวะ
แล้วมันต้องอยู่ได้ทุกคนด้วย
เออ
เออมันต้องอยู่ได้ทุกคนงั้นเรามาทำกันเองดีไหม
ก็เลยเกิดมาเป็น Ketsara บ้านอมตะสมุนไพร24เนี่ยฮะ
ใช่ฮะ
ก็เลยเป็นเจ้าของเองซะเลย
เออเป็นเจ้าของเองซะเลย
ให้รู้ซะบ้างนะนี่คือการทำธุรกิจด้วยความประชดนะคุณผู้ชม แต่ประสบความสำเร็จแบบมหาศาลนะผมจะบอกให้
โอ้ยมหาศาลถึงขั้นแบบ
เฮ้ยเข้าท่ามาเพียงแค่ส่วนหนึ่งก็คือเรารู้สึกเข็ดจากการโดนโกง
ครับ
ค่ะ
สองเรารู้สึกว่าคนที่โดนแบบเรามันเยอะ
อืม
เยอะ
เราต้องช่วยคนอื่นถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่เราเรียนรู้มาก็คือเราต้องมีสินค้าที่ดี
เออ
ใช่ค่ะ
สินค้าที่ดี
เราต้องมีระบบที่ดี
ใช่
ใช่ค่ะ
และเราก็ต้องจ่ายเงินให้คน
เออ
ให้ชัวร์
อื่นๆได้ดีชัวร์
ต้องแม่นด้วยเงินต้อง
ชัวร์ค่ะ
อ่ะ
ชัวร์ถ้าพูดตามภาษาของคนที่ทำงานหนักๆเนี่ยธาตุไฟเขาแทรก
อืม
คือสามารถตีผังแตกเขียนโครงสร้างเองได้สร้างโครงสร้างใหม่ขึ้นมาจากระบบสร้างใหม่เลยเอาข้อล้มเหลวจากธุรกิจตัวอื่นเอาความดีของบริษัทอื่นมา
อืม
เออ
ใส่เราอะไรที่เราอยากใส่ลงไปเราใส่ลงไปในธุรกิจเราให้หมด
ผมว่าสไตล์ของพี่แจ๊คทุกวันนี้กับพี่นกเนี่ยนะ
อืม
ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยผมว่ามันมาจากอีกหนึ่งอย่างคือจริงใจ
ใช่ใช่
ดีใจ
แล้วเราใจนักเลงไงเพราะเราผ่านมาเยอะ
ครับ
คือเรารู้ว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าผมอยู่ได้คุณก็ต้องอยู่ได้
เออ
เพราะถ้าคุณอยู่ไม่ได้ผมก็อยู่ไม่ได้
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เออ
จากวันที่เริ่มเปิดมาเนี่ยนะฮะบ้านอมตะสมุนไพรเนี่ยนะ กี่ปีละ
5 ปี
5 ปีเต็มๆ
5 ปี
คุณผู้ชมรายได้นะต่อเดือนนะ หลักล้านนะ
โอ้
กี่ล้านไม่บอกนะ
ย
นะฮะผมบอกเลยว่าธุรกิจนี้ดีมาก
เออ
ขายดีมาก
ขายดีมาก
ค่ะ
นะครับ
ผมมีสิ่งหนึ่งผมอยากจะคุยให้ฟังผมบอกตัวเองตลอดนะว่าผมเกิดมาจนแต่ผมจะไม่ขอตายคนจน ผมบอกตัวเองอย่างนี้
อืม
ผมบอกด้วยคำนี้ผมสะกดจิตตัวเองแล้วว่าผมจะไม่ยอมตายคนจนผมต้องสำเร็จให้ได้ ผมใช้หลักการทำงานโดยใช้อิทธิบาท4แต่จริงๆแล้วก่อนจะรู้จักอิทธิบาท4เนี่ยผมใช้กฎแรงดึงดูดของโลก
อ่า
ผมคิดและจินตนาการและผมหยั่งรากลึกความรู้สึกผมว่าผมจะต้องสำเร็จ
จากวันที่ผู้ชายคนนี้เข้ามาในชีวิตเรา
เออจากตอนตำส้มตำ
แล้วเขาก็บอกว่าคุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลก
ค่ะค่ะ
อืม
แล้วพี่นกก็ให้ความมั่นใจกับผู้ชายคนนี้พอมาถึงวันนี้ รู้สึกยังไงอะเขาว่า
ก็ เขาถ้าเป็นไปได้เขาเหมือนเทวดานะคือสามารถเสกนกขออะไรนกได้หมดอ่ะนกอยากพ่อแม่สบายพ่อแม่นกก็สบายอยากให้น้องสบายก็สบายอีกนี่ก็ปลูกบ้านให้น้องนะคะทุกอย่างเขาเปลี่ยนแปลงเพราะเพื่อเรา นะคะแล้วก็ความอดทนความมุ่งมั่นความมุมานะเขาสุดยอดมาก
ครับ
แล้วเขาเป็นผู้ชายที่กล้าเดินที่จะตายแทนเราอะ
อืม
ทุกเรื่องเลย
อืม
เออ
ทุกเรื่องเขาออกหน้าแทนหมดแล้วครอบครัวนก
อืม
happy มาก
ครับผม
อืม
พ่อแม่ทุกวันนี้รักเขามากกว่านกอีก
เอ้ยจากตอนแรกไม่ให้เข้าบ้าน
อ่า ใช่
ผมต้องบอกว่าคุณสองคนเนี่ยโชคดีมากที่มีกันและกันนะแต่ว่ามันมีอีกหนึ่งโมเมนต์ไม่พูดคงไม่ได้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เอ
ครับ
นะฮะ
อ
คือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณพ่อคุณแม่คุณนกรังเกียจแต่แรกหรอกนะแต่ผมอยากจะถามถึงความรู้สึกของพี่แจ็ค
ค่ะ
วันที่ได้เดินเข้าบ้านพี่นก วันแรก รู้สึกยังไง
ก็ตื่นเต้นบ้างนะครับเพราะว่าแต่เราเป็นคนไม่ค่อยกลัวอะไรอยู่แล้ว
เออ
ที่ต้องแอบหลังนะเพราะผมกลัวทางนี้เขาจะไม่สบายใจ
เออเออ
ผมต้องแอบเพราะจริงๆผมเป็นคนไม่กลัวอะไรอยู่แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าคุณผ่านช่วงอารมณ์ที่มีตายและเป็นมีค่าเท่ากันว่าคุณต้องเลือกที่จะสู้หรือยอมแพ้
เออ เออ
ถ้าคุณผ่านอารมณ์นั้นได้แล้วคุณจะไม่กลัวเลยผมตื่นเต้นเล็กน้อย
ครับ
นะครับในการเข้ามาในบ้านแต่ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องรักเราได้
ครับผม
นะครับแต่มันเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่ไม่เคยมีครอบครัวไปอยู่ในครอบครัวมันก็ต้องเปลี่ยนความคิด
ครับ
การ
ขอย้อนนิดนึงได้ไหมคะ คือเขาไปขายปุ๋ย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับนกมากเลยนะ
อืม
เขาเดินไปในบ้านหลังหนึ่งที่เอาปืนวางไว้อะแล้วเขาบอกให้นกรอในรถถ้าผมเป็นไรคุณขับรถหนีไปเลยนะ เขาจับผมลงบ่อไอ้เข้แน่แบบเขาเป็นมาเฟียที่เป็นเถ้าแก่ที่สวนยางเยอะที่สุดอะ ร่ำรวยที่สุดในชลบุรีเอางี้ดีกว่า
อันนั้นคือช่วงที่แย่มากเลยใช่ไหม
ใช่แบบอารมณ์นั้นอะ
ช่วงที่ไม่มีตังค์เลยนะ
มันต้องไปหาเสี่ยงตายข้างหน้านะครับ
แบบ มัน เสี่ยงตายอะคือสงสารเขามากนะแต่เขาไม่ห่วงละเขาบอกว่าให้คุณขับรถหนีออกไปเลย
เออ
คือเขาไม่ห่วงชีวิตตัวเอง
นะไม่ ใช่เขาเดินเข้าไปในป่ายางอะ
ความอดเนี่ย
คุณผู้ชมฮะนี่คือคู่รักที่ผมบอกได้เลยว่าเป็นคู่ตัวอย่างนะล้มลุกคลุกคลานมาแบบสารพัดสารเพสิ่งหนึ่งที่มีมาตลอดก็คือความมั่นใจ
เออ และความศรัทธาซึ่งกันและกัน
ใช่
นะครับแล้วก็ผมอยากให้คุณผู้ชมนะฮะนำเอาสิ่งนี้เนี่ยไปใช้กับตัวเองนะฮะต้องมั่นใจต้องกล้าแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีของพี่แจ็คมากก็คือว่าณวันที่เขารู้สึกว่า เขาไม่เหลือใครแล้วอะหลังเขาชนฝาแล้วเนี่ยเขากล้าที่จะคุยฮะ
อืม
เขากล้าที่จะคุยกับใครก็ได้ เขาไม่ต้องเป็นญาติเรา
อืม
แต่มันต้องคุยไง ไม่งั้นไม่มีทางเจอแม่อำนวยแน่ๆ
ใช่
ใช่
ต้องยอมลดศักดิ์ศรีตัวเองเพื่อไปหาลูกค้า
เชื่อไหมครับว่าสมัยก่อนผมเองคุยไม่เก่งนะ
สุดยอดอ่ะ
อืม
ทุกวันนี้เนี่ยผมบอกสมาชิกผมคุยไม่เก่งสมาชิกไม่เชื่อสักคนหนึ่ง เพราะผมคุยสอนงานสมาชิกตลอด
ครับ
ขึ้นเวทีบ่อยแต่ผมจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมคุยเก่งได้เขาเรียกว่าการทำซ้ำๆจนเกิดความชำนาญ
อืม อืม
ซึ่งแต่ก่อนผมจะให้ผมคุยผมอายนะผมเขินผมเงียบนะ
ฮะ อืม
ผมจะไม่ค่อยคุยหรอก
ตอนนี้ไม่เหลือแล้วล่ะอย่างนั้นอ่ะ
ตอนนี้ไม่ค่อยเหลือแล้วคำนั้นมันหายหมดแล้ว
อ่ะก็ขอให้ธุรกิจ Ketsara บ้านอมตะสมุนไพร24นี่แบบว่าเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปเรื่อยๆเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ผมหวังว่าจะมีคนไปทำธุรกิจกับพี่เยอะเพราะว่าผมว่าพี่ ซินเซียจริงใจอ่ะ
ใช่
เออน่าทำงานด้วย
จุดเนี้ยจุดสำคัญนะคะวันนี้ขอบคุณด้วยค่ะพี่แจ็คสรัญญพงศ์นะคะและพี่นกเกษราพัฒน์ค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณสถานที่ด้วยนะฮะร้านมูนเทเลสนะฮะอยู่เกษตรนวมินทร์นะครับ
ะ ใช่และติดตามรายการของเราด้วยนะคะลุกแล้วรวยทุกวันศุกร์นะคะเวลา 3 ทุ่ม 10 นาทีทางททบ 5 กฎหมายเลข 1ค่ะ
ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ